การเดิมพันครั้งนี้อาจจะไม่คุ้มค่า
ไป ตอนไปฝึกงานที่กระบี่ แข็ง
ไปกับคนที่เรารักแล้วเราจะได้ความใกล้ชิดกันมาก
ทำไมนะ
เพราะเราจะด่ากันมาก
แต่มันอยู่ฝั่งนู้นเลยมันอยู่ไกล
แม่หมีพยายามชักจูงกระรอกให้ออกจากโพรงด้วยกรงเล็บที่น่ากลัว
แต่ถ้าน้ำขึ้นอ่ะมันก็ไม่มีอุปสรรคอะไร
แต่ช่วงนี้มันน้ำ
ลูกหมีนั้นไม่สนใจแม่
แม่งติดต่อ
ตอนนี้ชีวิตตนเป็นแค่เกม
อ๋อ ต้องไปน้ำมดแดงนั่นแหละทั้งนั้น
นี่คือครั้งแรกที่พวกมันได้เลียนแบบภายนอก
อ๋อไอ้ที่น้ำใสๆอะนะที่เป็นอ่างเก็บน้ำไหม
ไปสองทีติดต่อ
แม่หมีใช้พลังงานหมดไปกับการขุด
เออเห็นอยู่ใน TikTok ที่เป็นอ่างเก็บน้ำแล้วก็มีแต่ตอไม้เต็มไปหมด
แต่ว่าการย่อยหายของมันกลับมีประสิทธิภาพซะจนสามารถย่อยเนื้อในหมีได้อย่างง่ายๆแต่นั่นหมายถึงว่ามันต้องสามารถจับอะไรให้ได้สักตัวหนึ่งก่อน
สองคน 2,200 คนขับสองคนซ้อนหนึ่งคน 1,500 คนขับ จัด
รวยด้วย
เดี๋ยวเลย
กระรอกท่าทางวิตกมากเกินไป แต่หมีโชคยังไม่ดี มันจำเป็นต้องเคลื่อนย้ายจากไปและประทังชีพไปด้วยอาหารคุณภาพต่ำ
แล้วไป ต่อไปข้างในน้ำอย่างสวยอะ
เช่นหญ้าต่างๆ
ลิง
ซึ่งไม่อาจจะหล่อเลี้ยงมันได้นานนัก
น้ำเย็นแล้วก็สวยมาก
หมีมีอยู่10ชนิดในโลก หมีสีน้ำตาลอาศัยอยู่ในป่าและที่ราบพื้นราบแห่งยูเรเชีย รวมทั้งอเมริกาเหนือ หมีกริซลี่เพศผู้ที่แข็งแรงและน่ากลัว จนไม่เคยตกเป็นเหยื่อของผู้ใด ยกเว้นแต่มนุษย์ซึ่งเป็นสุดยอดนักล่า
ตรงต้องไปถึงนู่น แล้วคือต้องนั่งรถกลับมานอนตรงนี้
ทั่วโลก สายใยแห่งชีวิตส่วนใหญ่
ต้องนั่งรถกลับมานอนตรงนี้
มีสัตว์ที่รับบทบาทแทนหมีกริซลี่ เช่นในแอฟริกาตะวันออก
ก็ดูหลัง
หน้าที่นั้นตกเป็นของเจ้าสิงโต
ไม่ดีแล้วทำไมกินกระบี่สิ
ยอดนักล่าต้องอาศัยเวลาพัฒนาทักษะกว่าจะกลายเป็นนักล่าที่ประสบ
ไม่เอาแล้วจ่ายตังค์แล้วกัน
พี่แนะนำ
ความสำเร็จ ความแตกต่าง
เอาเป็นว่าพี่แนะนำไว้ก่อน
แวะเวียนมาอยู่เสมอ
เผื่อได้ไปกระบี่
แต่จริงสวยกระบี่มันเยอะที่เที่ยว
น้องเองหลบ เกมได้ออกในเอ็มตัว
จีอ่ะ
แน่นปักปัก
โอ้โหมันโลดได้ถึงนึงนะมันเขียนว่า อะไรนะมันเต็ม memory enough แบบอะไรอย่างอ่ะ
เลื่อย20 จิกมั้ง
อ่า
เออ enough ว่ะ ผมก็ตอนแรกผมไม่ได้อ่านอ่ะแบบบางครั้งผมก็รีบเครื่อง นี่แหละพอไปอ่านถึงอ๋อมันเต็ม พอได้โหลดครึ่งชั่วโมงมันได้รับตี
คงต้องอัพเป็น
ซึ่งไงพอโหลดPUBG 5 นาทีมั้งสักเลย
คงต้องอัพเป็น2 ปี
จะ
200ไม่นะตอนนั้น
200ครับ
โอ้
250
200นี่โหลดเลยนะ Hunter Monster หมดเลย เกมเดียว
ถ้า เอตดินกี้นั่นก็80เลยล่ะ
อยากเล่นเขาบอกมีเลี้ยงแมว
300 กว่าบาท เริ่มเร็วจากว่า300
บ้านเก่า แต่ถ้ามันก็มันเป็นวายนะแต่เราไม่
อันนี้ทำมาแล้ว
สเปคตรงไหมอ่ะ มันต้องปรับแรมมาบางเครื่อง อย่างอื่นก็ไม่มีเลยมีแต่แรม เป็นความ